สวนที่นี่สวยจัง เพื่อนๆมานี่แล้วมาถ่ายรูปกัน
โอ้โห ต้นไม้มันใหญ่มากเลยอะ
มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หนึ่งสองสาม อุ้ยได้แค่นี้อ่ะหนึ่งสองสาม
เราไปดูตรงนั้นต่อเร็ว
ไปเร็วไปเร็วอุ้ย
อืมนี่เด็กๆวิ่งเล่นกันระวังหน่อยเข้าใจไหมอย่าสนุกกันเพลินระวังชนคนอื่นเขาด้วย
ขอโทษครับครู
อันนี้เด็กๆมารวมตัวกันหน่อยเร็ว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆที่เนี่ยดูร่มรื่นดีไหม
ดูร่มรื่นดีนะคะครู ต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดเลยค่ะ
แต่ทำไมเราต้องมาที่สวนสาธารณะกันด้วยล่ะครับ เรามีนัดกันที่พิพิธภัณฑ์ไม่ใช่เหรอครับครู
นั่นสิคะ
เอาหน่าเอาหน่าเด็กๆยังไงที่เนี่ยก็เป็นทางผ่านครูเนี่ยอยากให้ทุกคนมาผ่อนคลายกันก่อนไง อ่านี่เด็กๆเราไปนั่งพักกันใต้ต้นไม้นั่นดีกว่าจ้ะ
มาเร็ว
อ่าเด็กๆเด็กๆคิดว่าคำว่าสวนสาธารณะเนี่ยหมายถึงอะไรกัน
หมายถึงพื้นที่ส่วนรวมใช่ไหมครับครู
หนูว่ามันหมายถึงพื้นที่ที่ใครๆจะเข้ามาทำอะไรก็ได้ตามอิสระนะคะคุณครู
คำว่าสาธารณะ ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขาให้นิยามไว้ว่า เพื่อประชาชนทั่วไปไงล่ะคะ
อืมที่ทุกคนพูดมาเนี่ยก็มีส่วนถูกนะคะแต่ว่าลองนึกภาพตามครูดูนะสวนสาธารณะเนี่ยจะเรียกว่าอิสระที่แท้จริงก็ยังไม่ใช่เพราะในทุกๆที่เนี่ยก็ต้องมีกฎระเบียบที่ต้องทำตามใช่ไหมล่ะจ๊ะ
เอะแต่ว่าแบบนั้นก็ไม่ได้เรียกว่าอิสระนะสิคะครู
จริงด้วย
สวนสาธารณะเนี่ยถึงจะทำอะไรก็ต้องมีกฎระเบียบที่ต้องทำตามใช่ไหมล่ะเด็กๆเห็นอย่างต้นไม้นี่ไหม
เห็นค่ะ
เห็นครับ
มันเติบโตมาอย่างอิสระแต่ก็ต้องถูกตัดแต่งอยู่เรื่อยๆเพื่อความสวยงามและถูกต้องตามกาลเทศะไงล่ะจ๊ะ อ่ะเด็กๆเห็นนกตรงนู้นไหม
ไหนอ่ะ
ได้ไงได้ไง
อ๋อ นี่ไงเห็นไหม
อ๋อ
สวยอ่ะ
เด็กๆคิดว่ามันดูเป็นยังไง
ก็สวยไงคะครูนกสวยค่ะ
อืม
แต่หนูว่ามันดูมีอิสระนะคะครู มันจะบินไปไหนก็ได้ทั่วท้องฟ้าเลยค่ะครู
แต่ผมว่าเวลาที่พวกมันบินรวมกันอยู่บนท้องฟ้า มันดูสวยงามและเป็นระเบียบมากเลยครับครู เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้เลยครับ ถึงจะเป็นอิสระแต่ก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบ ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนครับ
แต่เอ๊ะคุณครูคะ นกที่มันบินอยู่บนท้องฟ้าด้วยความอิสระ แต่ถ้าวันหนึ่งมันถูกใครสักคนจับลงมา แล้วอย่างนี้จะเรียกว่าเกาะขวางกั้นความอิสระไหมคะ
อืมประเด็นนี้แหละน่าสนใจมาก ธรรมชาติทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ล้วนมีคุณค่าในตัวเองเสมอ อยู่ในที่ที่ควรอยู่ เป็นในสิ่งที่ควรเป็น สิ่งนี้แหละจ้ะที่ครูอะอยากให้ทุกๆคนได้เรียนรู้ ก่อนที่จะพาไปรู้จักกับปีกมหัศจรรย์ที่พิพิธภัณฑ์ยังไงล่ะ
ปีกอะไรอ่ะ
มหัศจรรย์คืออะไรอ่ะ
อืมอ่ะเด็กๆ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว อยากไปกันเลยไหม
อยากไปค่ะ
อยากไปครับ
อยากไปกันเลยไหม
อยากไปครับ
อยากไปค่ะ
งั้นตามครูมาเลยจ้า
ไปเร็ว
ไปเร็วพวกเรา
จะได้รู้จักกับปีกแล้วว่า
เดินกันระวังด้วยนะเด็กๆ ดูแต่ตามืออย่าต้องนะ เข้าใจไหม
โอ้ อะไรอ่ะ สวยอ่ะ
หอ
ดูแต่ตามืออย่าต้องนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ สวยเนาะถ่ายรูปไว้ด้วยนะ
ทุกคนมาดูตรงนี้เร็ว มีรูปปั้นอะไรตรงนี้ด้วยก็ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย ไหนไหน
ครูค่ะ
ดูดิ
ขา
รูปปั้นอะไรอะคะ ดูเหมือนเต้ามนเลยนะคะครูแกมาดูนี่เรานี่นะขนลุกสู้มาทั้งตัวเลยแหละ
แต่เอ๊ะคุณครูคะ จะดูว่าไปแล้วเหมือนคนก็ยังไม่ใช่อ่ะค่ะ มีปีกด้วย
จริงด้วย
เหมือนนกเลยอ่ะ
เอาล่ะเอาล่ะเด็กๆใจเย็นๆกันก่อน เนี่ยคือรูปปั้นพระสุทนมโนรา พระสุทนมโนราเนี่ยเป็นวรรณกรรมเก่าแก่ของไทยเชียวล่ะ
อืม แบบนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยสิคะครู แล้วทั้งสองคนนี้เขาคือเออ เขารักกันเหรอคะครู
บ้าน่ะพัน เราว่าดูยังไงก็ไม่น่าจะเป็นไปได้อ่ะ คนกับนกเนี่ยนะ เขาดูไม่น่าจะรักกันได้อ่ะแก แกก็เพ้อไปเรื่อย
แย่ไหมอ่ะ
หรือว่านี่จะเป็น ปีกมหัศจรรย์ที่ครูบอกเราตอนแรกไงใช่ไหมใช่ไหมคะ
ปีกเนี้ยน่ะเหรอ ที่จะทำให้นางแปลงร่างกลายเป็นคน
อืมใช่แล้วจ้ะเด็กๆ เนี่ยคือปีกมหัศจรรย์ที่ครูบอกเอง แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เขากลายร่างกลายเป็นคนหรอกนะ เนี่ยพระสุทนที่เป็นมนุษย์ ส่วนนางมโนราเนี่ยเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งนก ใช่แล้วจ้ะเขาเนี่ยรักกัน แต่มันไม่ง่ายเลยนะที่ทั้งสองเนี่ยจะมารักกันได้ พวกเขาต้องเจอทั้งอุปสรรค เรื่องราวอันแสนสาหัสที่เกิดจากมนุษย์ด้วยกันเอง เด็กๆอยากรู้ไหมว่าพวกเขาเนี่ยรักกันได้ยังไง
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้หรือยังอยากรู้
อยากรู้ค่ะ
งั้นทุกๆคนลองหลับตาแล้วค่อยๆนึกภาพตามครูนะคะ